ผู้ว่าประจวบคีรีขันธ์เปิดกิจกรรมมหกรรมความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควร
เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังเก่า นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมมหกรรมความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดขึ้น โดยมีนางสาวกุลรณิศศรีวชิรวัฒน์พัฒนาการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวรายงานความเป็นมา มีนายปรีดาสุขใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายยูซบโตหวังประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม โดยมหกรรมงานในครั้งนี้จัดขึ้นจำนวน สอง กิจกรรม ประกอบด้วยกิจกรรมเวทีเสวนาเพื่อเผยแพร่ผลสำเร็จหรือแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานที่ประสบผลสำเร็จเป็นรูปธรรม โดยมีผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน หกสิบ คน และมีกิจกรรมสาธิตเมนูอาชีพ แปด เมนู จาก แปด อำเภอของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และจัดจำหน่ายสินค้าจำนวน ยี่สิบหก บูธ โดยมีธนาคารออมสินและธนาคารธกส ซึ่งได้สนับสนุนกระปุกออมสินสมนาคุณให้กับผู้ซื้อสินค้าครบ สองร้อย บาทขึ้นไปอีกด้วย ทั้งนี้ด้วยยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ มุ่งเน้นให้ประชาชนไทยสามารถยกระดับการพัฒนาให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ ประเทศมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และกำหนดประเด็นยุทธศาสตร์ไว้ หก ด้าน โดยมียุทธศาสตร์ที่สอดคล้องและเกี่ยวข้องกับภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนคือ ยุทธศาสตร์ที่ สี่ ด้านการสร้างโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางสังคม สร้างความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำทุกมิติ แผนแม่บทประเด็นเศรษฐกิจฐานราก โดยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีครัวเรือนในระบบ ที พี แมป ไทย โอ เอ็ม และจากเวทีประชาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามร้อยแปดสิบ ครัวเรือน และมีครัวเรือนตกเกณฑ์ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ข้อรายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้าสิบ ครัวเรือน ซึ่งได้มีการบูรณาการการขับเคลื่อนและติดตามการพัฒนาคุณภาพชีวิต การส่งเสริมอาชีพในการเพิ่มรายได้และลดรายจ่าย ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พ้นเกณฑ์ความเดือดร้อนในแต่ละมิติอย่างต่อเนื่อง เพื่อเผยแพร่ความสำเร็จของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในระดับพื้นที่มาอย่างต่อเนื่อง จึงได้จัดกิจกรรมมหกรรมความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนขึ้น เพื่อนำเสนอความสำเร็จของแต่ละอำเภอให้สาธารณชนได้รับทราบ